สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า โอ้โห ตอนนี้บอกเลยว่าหน้าฟีดมีแต่ข่าว LISA ในงานแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตองเต็มไปหมด และแล้ววันที่พวกเรารอคอยก็มาถึงครับ เพราะ LISA ปรากฏตัวในปารีสแฟชั่นวีคครับทุกคน บอกเลยว่าใจผมเนี่ยเต้นตุบตับตั้งแต่เช้าแล้วครับ ก็ลุ้นแหละว่า LISA จะมาลุคไหนว่า ตอนแรกก็เดากันใช่ไหมว่าลุคจะออกมายังไงอะไร เพราะ LISA นี่แบบเอ่อไม่เคยมีลุคซ้ำใครในแฟชั่นวีคเลยจริง ๆ แต่พอเห็นเธอเดินออกมาเท่านั้นแหละ oh my god เดี๋ยวนะคุณ LISA นี่มันน่ารักเกินไปแล้ว <laughs> ลุคนี้คือเธอใส่ชุดไหมพรมถักทั้งตัวที่ mix and match ได้โคตรจะเก๋เลยครับ ข้างนอกเป็นเสื้อคลุมสีม่วงพาสเทล feel หวานละมุน ด้านในคือบราไหมพรมสีเหลือง เพิ่มความสดใส ยังไม่พอยังตัดด้วยกางเกงสีแดงอ่อน ให้ลุคดูซนๆ แต่ก็ยังคงมีความชิค ปิดท้ายด้วยรองเท้าคัทชูสีขาวที่โชว์เรียวขาสวยๆ โอ้โห บอกเลยว่าดีสุดๆ พูดตรงๆอ่าคือผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเวลาเธอใส่บูทสูงออกงานนะ เพราะว่าความเห็นส่วนตัวของผมผมมองว่า LISA เป็นคนที่ขาเรียวสวยมาก เวลาใส่รองเท้าที่แบบโชว์ขาเรียวๆเนี่ยคือโคตรจะดี และเดี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่ชุดนะที่ปังจ้า แต่โอ้แม่เจ้า การแต่งหน้าทำผมของ LISA รอบนี้คือ เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ที่ออกมาจากกล่องเลยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพที่หวานฉ่ำแบบว่าผิวนี่เนียนกริบ แก้มอมชมพูนิดๆ ปากสีชมพู คือโอ้โห เห็นแล้วแทบหยุดหายใจ ส่วนทรงผมนี่แบบโคตรจะไฮไลท์เลย กับผมลอนคลายๆ feel Barbie girl น่ารักเวอร์ โดยเฉพาะเวลาหยิบชุดไหมพรมพาสเทลมาใส่กับเมคอัพหวานๆ แล้ว combo กับผมลอนตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้โห คือบาร์บี้ LISA in Paris ของแท้เลยครับ แล้วจากที่ผมสังเกตนะ ลุคนี้ LISA น่าจะทำการบ้านมาดีมากครับ เพราะทุกอย่างเข้ากันแบบไม่มีอะไรขัดตาเลย ทั้งเสื้อผ้า เมคอัพ ทรงผม รองเท้าคัชชู แม้แต่กระเป๋าที่ถือมาร่วมงาน ก็ยังเลือกได้โคตรจะเป๊ะอีก พูดง่ายๆ คือถ้างานนี้เป็นข้อสอบแฟชั่นนะ LISA คงได้คะแนนเต็มครับ แล้วโอ้โห วันนี้บอกเลยว่าวันนี้แสงแดดที่พิพิธภัณฑ์ลูฟคือสวยมาก แล้วถ่ายรูปออกมาคือดีเวอร์แม้แต่แสงแดดยังเข้าข้าง LISA เลยอยากคิดดู เอาจริงนะลุคนี้ของ LISA ใน ปารีสแฟชั่นวีคคือสวยน่ารักได้สะใจมากครับ คือถ้าใครเปิดคลิปนี้อาจจะได้ยินคำว่า LISA สวยมาก หรือ LISA น่ารักมาก ซ้ำไปซ้ำมาแบบ repeat โปรดเข้าใจผมหน่อยนะครับ เพราะคือแบบเห็นรูปแรกก็ว่าสวยแล้ว พอเลื่อนเจออีกรูป เอาเฮ้ยยังสวยอีก คลิปก็เหมือนกัน ดูกี่รอบก็ยังร้องในใจว่า อือหือ LISA สวยน่ารักมาก
คือเอ่อถ้าเปรียบความสวยน่ารักของลิซ่าเป็นดัชนีหุ้น ตอนนี้ผมว่ากราฟพุ่งทะยานสูงปรี๊ดแล้วครับ แล้วโมเมนต์กับแฟนๆ รอบนี้คือดีต่อใจสุดๆ ตั้งแต่ตอนลิซ่าลงจากรถ โอ้โห รถยังไม่ทันจอดสนิทดีเลยนะ เสียงแฟนๆ ตะโกน ลิซ่า ดังสนั่นเหมือนเป็นการประกาศให้ทั้งงานรู้ว่า main event มาแล้วจ้า แล้วคือลิซ่าน่ารักมากครับ เธอไม่ได้เดินนิ่ง ๆ เฉย ๆ แต่คือโบกไม้โบกมือทักแฟน ๆ ตลอดทางเลย ทั้งๆที่รอบตัวมีบอดี้การ์ดทีมงานเดินล้อมหน้าล้อมหลังแน่นสุด ๆ แต่เธอก็ยังสู้กลับด้วยรอยยิ้มและการโบกมือทักทายแฟนคลับตลอด จนกระทั่งเดินไปถึง backdrop หน้างาน โอ้โห ภาพมัน feel เหมือนเจ้าหญิงเดินผ่านฝูงชนจริง ๆ ครับ บอกเลยว่าโมเมนต์นี้คืออบอุ่นมาก ขนาดดูในคลิปผมยังยิ้มตาม จนเธอเดินไปถึง backdrop หน้างาน คือเออพอเห็นรูปที่ถ่ายออกมา โอ้โห ผมชอบมาก คือแบบโคตรจะ Impact ด้วยความที่งานนี้ถูกจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ลูฟใช่ไหมครับ แล้วเอาบรรยากาศมันแบบโคตรจะมีมนต์ขลัง แล้ว backdrop ในครั้งนี้ผมว่าทาง LV ทำโคตรดี ถ่ายรูปออกมาดู luxury ดูหรู ดูแพง ดู Impact คือแบบโคตรจะสวยครับทุกคน เออ ผมว่าทางแบรนด์น่าจะทำ backdrop หน้างานแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ จริง ๆ นะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลิซ่ามาปารีสแฟชั่นวีคที่จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ลูฟนะทุกคน คือถ้าใครจำได้ครั้งแรกก็คือ เมื่อมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ โอ้โห ตอนนั้นเป็นงานใหญ่ของหลุยส์วิตตองที่ฉลองครบรอบ สิบ ปีของนิโคลัสเกสกิแย ในการออกแบบเสื้อผ้าสุภาพสตรีให้กับแบรนด์ อือหือบอกเลยว่าตอนนั้นก็ Impact หนักมาก แฟนๆ ยังพูดถึงกันยาวๆว่าลุคนั้นคือโคตรดี แล้วมาดูตอนนี้สิ ผ่านมาเจอกันอีกครั้งกับลุคใหม่ โอ้แม่เจ้าสองครั้งสองลุคแต่คือคนละสไตล์แบบคนละโลกเลยนะ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ คือดีทั้งสองลุคคือแบบโคตรจะดีอ่ะ พูดง่ายๆลิซ่านี่แหละ คนดังในแฟชั่นวีคที่ไม่เคยพลาด และจะทิ้งตำนานไว้ทุกครั้งจริง ๆ และแล้วโมเมนต์ที่ตบปากน้องแอนข่าวลือต่างๆ ก็มาถึงจ้า คือมีโมเมนต์ที่ลิซ่าจับมือกับคุณแม่ของคุณเฟรดเดริก โอ้โห ช็อตนี้คืออบอุ่นสุดๆ เลยครับ ทั้งคู่ยืนคุยกัน ทักทายกัน แล้วยังยิ้มแย้มแบบเป็นกันเองมากๆ และแน่นอนไม่พลาดที่จะถ่ายรูปคู่กัน เหมือนส่งสารไปถึงทั้งโลกว่า ทุกอย่างโอเคจ้า เรายังรักกันดี ไม่มีอะไรให้สงสัยนะสาวๆ ผมบอกเลยนะ ใครที่คิดจะปล่อยข่าวรักร้าว เจอโมเมนต์นี้เข้าไปถึงกับดิ้นตายคาที่แน่นอนครับ เพราะมันชัดเจนมากๆ ว่าลิซ่ายังมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับครอบครัวอาโนที่สำคัญลองมองหน้าคุณแม่ของพี่เฟรดดูดีๆสิครับ คือเอ็นดูลิซ่าสุดๆ แบบว่าคุณแม่ภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆเลย เอาจริงนะแววตานั้นพูดแทนคำได้ล้านคำเลยครับ และไม่ใช่แค่โมเมนต์กับครอบครัวอาโนนะทุกคน เพราะลิซ่ายังมีโมเมนต์กับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสด้วยโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเจอกันทีไร คุณแม่บริจิตต้องขอถ่ายรูปกับลิซ่าทุกครั้ง feel แบบแบบเจอแล้วอดใจไม่ไหวจริง ๆ แล้วช็อตนี้ถือว่าเป็นโมเมนต์ high profile สุดๆ เพราะคิดดูสิครับ คนหนึ่งคือสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งฝรั่งเศส อีกคนหนึ่งก็คือสุภาพสตรีแห่งอาณาจักร LVMH แล้วถ้าพูดถึงเรื่องการจัดที่นั่ง front row รอบนี้นะ ผมบอกเลยว่าโอเคมาก เพราะลิซ่าได้นั่งคู่กับเอมมาสโตน ชื่อระดับนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ผลงานบวกรางวัลในวงการคือการันตีอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยตามความรู้สึกของผมนะ ผมว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวกับข่าวที่เพิ่งออกมาพอดี ว่าลิซ่าเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ใหญ่ ดับเบิลยู เอ็ม อี เพื่อดูแลงานสายการแสดง แล้วลองคิดดูสิครับ LV จัดที่นั่งให้ลิซ่าอยู่คู่กับนักแสดงเจ้าของออสการ์อย่างเอมมาสโตน โอ้โห นี่มันคือกลยุทธ์ขั้นเทพชัดๆ ครับ ผลลัพธ์ก็คือกระแสออนไลน์พูดถึงสนั่นว่า อยากเห็นลิซ่ากับเอมมามีผลงานการแสดงด้วยกันสักเรื่อง ซึ่งผมว่า LV คงคิดมาแล้วแหละ เพราะการนั่งด้วยกันนี่ไม่ใช่แค่สวยๆ แต่คือสร้างโมเมนต์ให้โลกจำจริง ๆ แล้วอีกอย่างนะ ผมชอบการจัด front row ของ LV รอบนี้มากนะ มันดูพอดีพอดี ไม่แน่นเกินไป ไม่เบียดกันแบบบางโชว์ที่เอ่อนั่งจนแทบจะสิงร่างเพื่อนข้างๆ แล้วอะ <laughs> บอกเลยว่านี่คือ front row ที่ดูสบายตา และยังสร้างกระแสได้ด้วย แล้วก็มีหลายคนสงสัยกันใช่ไหมล่ะว่า เฮ้ย แล้วป้าแอนหายไปไหนทำไมรอบนี้ไม่เห็นนั่งข้างลิซ่า บอกเลยจ้า ป้าแกก็อยู่ในงานเหมือนเดิมนั่นแหละจ้า คือผมเองก็ตามหาตั้งนานว่าป้าแอนแกไปนั่งตรงไหน คือตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ จะไปนั่งแถวแถวเซนเดอาหรือเปล่า สรุปผิดคาดครับ เพราะรอบนี้ป้าแกเลือกนั่งกับคุณอังตวนและคุณเดลฟีนอาโน คือแบบอานั่งกับตระกูลเจ้าของอาณาจักรกันไปเลย แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ มันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ป้าแอนโน้มตัวหันไปมองทางลิซ่า เอาจริงจะเรียกว่าแอบมองก็ไม่ใช่หรอกนะ คือแบบหันไปมองเต็มๆเลยอะ่ะ ทีนี้แฟนๆ ก็เดากันใหญ่เลยว่า เอ๊ะ ป้าแกคงดูลิซ่าอยู่แน่เลย ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกนะ เพราะว่าวันนั้นลิซ่าคือเปล่งประกายสุดๆ ใครเห็นก็ต้องหันไปมองอะจริงไหมครับ แล้วนี่ยังทำให้นึกถึงครั้งก่อนที่ป้าแอมนั่งใกล้ลิซ่าแล้วกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกอีกนะ คือมันโคตรสุดอ่ะ คิดดูสิลิซ่าสามารถทำให้
แอนนาวินทัวร์
ที่เจอเซเลบตัวท็อปมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคน หันมาสนใจเธอได้อะแบบนี้ไม่เก่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว คือบอกตรงๆเลยครับว่าเท่าที่ผมสังเกตในงานวันนั้น ไม่มีใคร shine ได้เท่าลิซ่าอีกแล้วจริง ๆ ครับ ดาราฮอลลีวูดตัวท็อปๆก็มาเพียบ แต่เอาจริง ๆ ความเปล่งประกายความดึงดูดสายตา ผมยกให้ลิซ่าครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ โอ้โห สื่อหัวใหญ่ระดับโลกทุกสื่อ คือลิซ่ากินเรียบ ฟาดเรียบบนหัวข้อข่าว คือมีแต่ภาพลิซ่าขึ้นปกข่าว ปกคลิปของงานแสดงแฟชั่นโชว์ อันนี้ผมไม่รวมสื่อไทยนะครับ เดี๋ยวแอนตี้จะมาแซะอีกว่าแหมอวยเวอร์มีแต่สื่อไทยนั่นแหละที่ลงข่าว เออใจเย็นก่อนจะสาว เพราะเท่าที่ผมเห็นลิซ่ายึดครองพื้นที่สื่อได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือไม่ว่าจะเป็นสื่อใหญ่จากอเมริกาหรือยุโรป ก็เขียนข่าวลิซ่ากับ LV ในปารีสแฟชั่นวีคโอ้โห และผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ทำอะไรก็เป็นกระแส ทำให้สื่อทั่วโลกหันมาสนใจได้เท่ากับลิซ่าอีกแล้วครับทุกคน โอเค คลิปนี้ไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตามขอบคุณครับ